อย่างเช่นลูกค้า สั่งข้าวผัดปู แล้วกดเพิ่ม ลูกค้าสั่งข้าวขาหมูกดเพิ่มสามารถบันทึกเลือกโต๊ะ บิลก็จะออกมานะคะเป็นบิลในครัว ถ้าลูกค้า กลับบ้านแล้วทานเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าดูบิลแล้วกดชำระเงิน ชำระเงินจะมีหลายประเภทนะคะชำระเงินถ้าสมมุติเป็นเงินสดเราก็เลือกเงินสดตรงนี้ถ้าเป็นในส่วนของการโอนโอนนี่หมายถึงว่าโอนพร้อมเพย์ โอนพร้อมเพย์บัญชีของบริษัทเรากดตรงนี้เลือกตรงนี้คือโอน ถ้าลูกค้าเป็นคนละครึ่งเราก็จะใช้เป็นในส่วนของอื่นๆถ้าเป็นเงินสดเราก็กดเลยเงินสดลูกค้าทั้งหมด75บาทลูกค้าให้เงินทอนให้เงินมา100บาท กดยืนยัน เราก็ทอน25บาทกดบิลใบเสร็จให้กับลูกค้า ค่ะ